สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นงาน DIY นะครับ วันนี้ เป็นงานซ่อมนะครับ วันนี้เป็นซ่อมเกี่ยวกับงาน สุขภัณฑ์ห้องน้ำนะครับ เป็นงาน ซ่อมนี่แหละครับ เป็นชักโครกนี่ครับ ก็พ่อบ้านนี่จะ เจอเก็บทุกคนนะครับ ยกเว้น ท่านใช้บริการช่างนะครับ เรียกช่างมาทำนะครับ ก็วันนี้ผมจะลงมือทำเองนะครับ คือ ที่บ้านนะครับ ชักโครกมีปัญหานะครับ เดิมทีใช้เป็นแบบก้านนะครับ เป็นลูกตุ้มกลมๆนะครับ เป็นก้านนะครับ ก็พอดีชักโครก เป็นรุ่นเก่าหน่อยนะครับ ก็คือ จะมีปัญหารั่วนะครับ เวลาเราใช้งานไปจะได้ยินเสียงจอกจอกจอกนะครับ ไม่หยุดนะครับ วันนี้ผมได้ ซื้อนะครับ เป็นอุปกรณ์ เป็นลูกลอยนะครับ เป็นตัวเปิด นะครับ เปิดน้ำปิดเปิดน้ำนะครับ สำหรับชักโครกนะครับ ก็ซื้อมา เป็นชุดแบบนี้นะครับ ก็จะเอามาใช้แทนแบบ ลูกลอยแบบลูกตุ้มนะครับ ก็ใช้เป็นลูกลอยแบบนี้นะครับ คือชักโครกส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ครับ จะเป็นลูกลอยแบบนี้นะครับ ก็ผมก็ได้เปลี่ยนมาหลายห้องอยู่นะครับ ก็รู้สึกว่าใช้ได้นะครับ ใช้โอเคกว่าแบบก้านนะครับ ก็แบบก้าน ยาวๆมีลูกกลมๆนะครับ ก็มีปัญหาอยู่นะครับ ก็อันดับแรกก็จะถอดตัวโถออกมาก่อนนะครับ แล้วก็จะใส่พวกนี้เข้าไปแทนนะครับ ก็จะมีสกรูยึดอยู่นะครับ ด้านใต้นะครับ เป็นเบอร์ 10 11 อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นสแตนเลสเป็นทองเหลืองนะครับ แบบนี้ครับ จะมีแหวนรองครับ ข้างบนจะเป็น ลูกยางนะครับ กันน้ำ ก็ ถอดเสร็จก็ยกออกมาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงด้านใต้นะครับเขาจะมีเป็น แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น น็อตยึดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการ เปลี่ยนเอาตัวนี้เข้าไปนะครับ ลำแรกก็จะถอดสายน้ำดีกันนะ ตัวนี้เขาจะ วางไว้ ตรงนี้นะกันน้ำนะครับ ถอดชุดนี้ออกมาก่อนนะครับ ถอดของเดิมออกก่อนนะ ตอนนี้ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในโถนะครับ นี้จะเป็นน็อตยึดนะครับ ตอนนี้เราก็จะ ใส่ตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะครับ ก็จะใส่ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นชุดแบบอเนกประสงค์นะครับ ใส่ได้เกือบทุกยี่ห้อนะครับ เป็นชุดดัดแปลงนะครับ ใส่ไปก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปิดเปิดนะครับ เปิดน้ำแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวกดนะฮะ ย้ายตัวเกี่ยวนะครับ ประมาณนี้นะฮะ น่าจะได้นะฮะ ไปก็ ใส่ตัวนี้นะครับเป็นวาล์วปิดเปิดนะเป็นลูกลอยนะครับ ปิดเปิดน้ำนะครับ น้ำจะเข้ามาทางนี้นะครับ แล้วก็ น้ำระดับน้ำก็จะขึ้นมานะครับแล้วก็จะลูกลอยตัวนี้ก็จะ เป็นตัวตั้งนะครับ ถ้าลอยมาปุ๊บนะครับ ลูกลอยตัวนี้ยกขึ้นมานะครับ มันก็จะมาปิดตัวนี้นะฮะ ลอยขึ้นมาแล้วขึ้นมาก็มากดแบบนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกยางนะครับ จะเป็นแบบทรงแหลมๆแบบนี้นะครับ พอเราอัดเข้าไปนะครับตัวส่วนนี้ก็จะกดกับ ตัวกระเบื้องนะครับโถนะครับ แบบนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ พยายาม ขันยึดน็อตให้แน่นๆนะครับอย่าแน่นเกินนะครับมันจะแตกนะครับเพราะมันเป็นพลาสติกนะครับพอตึงๆนะฮะ พอ คิดว่าแน่นดีแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น ลูกยางนะครับกันน้ำอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะวางลงไปเนี่ย ตอนนี้ก็จะ วางโถนะครับ วางโถลงไปที่เดิมนะ เดี๋ยวนะครับกลัวมัน ไม่ตรงนะครับก็จะใส่ ตัวนี้ไปทางนี้ดีกว่านะครับ ใส่ให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วค่อยวางนะครับ ใส่น็อตยึดนะครับด้านล่าง ตัวนี้ครับไม่ยึด2ตัวนะครับ ตัวนี้ก็หาซื้อได้ง่ายๆนะครับ ซื้อ แถว ร้าน วัสดุก่อสร้างแถวโฮมโปรแถว ร้าน ทั่วไปนะครับ เราจะขันน็อตไป ไม่ถึงกับแน่นสุดๆนะครับพอตึงๆมือนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้น็อตอะไร ขันมากๆนะครับมันจะแตกได้นะครับ ทีนี้ก็จะใส่ท่อน้ำดีนะครับ คือท่อน้ำดีแบบนี้นะครับ จะมีเป็นลูกยางอยู่แล้วนะครับแล้วตัวนี้เราไม่ต้องใส่นะครับมันก็จะไปกดนะครับ มาดูนะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ตรงนี้จะเป็นท่อ ต่อมานะครับจะเป็นน้ำที่ว่าเอาไปเลี้ยงในโถนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ ตัวนี้มันยาวไปอาจจะตัดนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับก็จะลองเปิดน้ำดูนะครับ ตอนนี้ก็คือน้ำเขาจะ ออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ เราจะสามารถปรับลูกลอยตรงนี้นะครับว่าเอาน้ำ มากน้ำน้อยยังไงนะครับ จะรอสักครู่นะครับ น้ำอาจจะไหลช้าหน่อยนะครับเพราะว่า วันนี้เป็น ชั้น2นะครับ สูงหน่อยนะครับ ครับตอนนี้ก็น้ำก็ขึ้นระดับสูงแล้วนะครับเนี่ยครับ พอขึ้นมาปุ๊บนะครับ ลูกลอยตัวนี้เขาก็จะ ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมาปิดนะครับ ก็น้ำก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เราอยากปรับก็ปรับตรงนี้นะครับ ใช้ เป็น ไขควงนะครับปรับตรงนี้นะครับ เป็น แฉกนะครับ แบบนี้นะครับปรับ ระดับได้นะฮะ จะเอาน้ำประหยัดน้ำหรือว่าให้น้ำเยอะๆหน่อยครับเพื่อกดทีเดียวถ้าใช้น้ำเยอะก็ มันก็จะสะอาดนะครับแบบนี้นะครับการทำงานก็ แบบนี้นะครับเราจะกด แบบนี้นะครับ จะยกขึ้นมานะครับ พอปล่อยนะครับเขาจะลอยอยู่นะครับ พอน้ำหมดนะครับเขาก็จะลงไปปิดนะครับ ครับตอนนี้เรา ใส่โถเรียบร้อยแล้วก็เปิดน้ำเต็ม เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาดูข้างล่างนะครับ ว่ามันมีอะไรรั่วไหมนะครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรรั่วไม่มีน้ำซึมน้ำหยดนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ ตอนนี้ก็จะลองกดดูนะครับ ถ้ากดดู ปุ๊บนะครับ แล้วไม่มีน้ำออกมาแถวนี้นะครับแสดงว่า เราใส่พวกนี้ดีแล้วนะครับไม่มีน้ำซึมนะครับ ไม่มีน้ำซึมน้ำรั่วขณะกดออกมานะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็สำหรับ งานเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน วาล์วนะครับ วาล์วปิดเปิดน้ำลูกลอยเนี่ยครับใช้แบบ ตัวนี้จะเป็นลูกลอยอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ อีกลูกลอยของเดิมเขาจะเป็นแบบก้านนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นลูกลอยแบบนี้นะครับ จะค่อนข้างดีนะครับลูกลอยแบบน้ำมันจะค้างนะครับรั่วบ่อยนะครับ ก็จะมีชุดนี้กับชุดนี้นะครับก็ ซื้อมาเปลี่ยนเองครับขั้นตอนไม่ยากเลยนะครับ ตามคลิปเลยนะครับ ทำเองได้นะครับพ่อบ้านทำเองได้นะครับหรือว่าแม่บ้านก็ทำเองได้นะครับ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับก็ ขันน็อตใต้โถนะครับตรงนี้นะครับออก ถอดท่อน้ำดีนะครับ แล้วก็ขันน็อต2ตัวนะครับ ยกออกนะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกนะครับข้างใต้จะมีน็อตตัวใหญ่ๆนะครับ2ตัวนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับแค่นี้ก็ เรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ